แยกความเป็นเรา แยกสักกายทิฏฐิ มันสูงไป พระอาจารย์ก็ <laughs> ก็เอาแบบที่เอาที่เราสวดกันไปก่อน ตอนนี้พอนามรูปเสร็จปุ๊บ มีสลายตนะ อ่า สลายตนะคืออะไร ก็คือรูป สี กลิ่น รส สัมผัส ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ คู่กัน ตาคู่กับรูป หูคู่กับเสียง จมูกคู่กับกลิ่น ลิ้นคู่กับรส กายคู่กับแข็งบ้างอ่อนบ้าง มันต้องสัมผัส เพราะสองสิ่งนี้มันมาคู่กันนะ กระทบปั๊บ มันก็มีผัสสะ นี่เขาเรียกผัสสะ คือการสัมผัส เห็นไหม ว่าทุกวันหนึ่งเราตื่นขึ้นมาเนี่ย เรามีสัมผัสเนี่ย มีการผัสสะกระทบเนี่ย ได้เห็นตลอดเวลา มันเกิดดับตานะเราเห็น มันเกิดดับนะ หูเราได้ยิน จมูกเราได้กลิ่น เนี่ย ได้กลิ่น แล้วก็ลิ้นได้สัมผัสอาหาร ลิ้มรส กายได้สัมผัส แต่ว่าเราไม่เคยสนใจ เห็นไหม เราไม่เคยสนใจกับสิ่งที่เราสัมผัส ตอนนี้พอเราสัมผัสดีเราก็สุขพอใจขึ้นมา พอสัมผัสที่ไม่ดีเราก็ทุกข์ไม่พอใจ เพราะฉะนั้นทางแก้น่ะ เมื่อสัมผัสไม่ให้เรารู้ใช่ไหม เออ นี่อาการสุขมันเป็นอย่างนี้ ทุกข์เป็นอย่างนี้นะ ไอ้บุญเราเกิดนะ อย่าไปดีใจ ให้เรารู้ เออ นี่เป็นแค่อาการที่มันเกิดขึ้น นี่คือในการปฏิบัติ จะเห็นแค่อาการ ไม่ไปไม่พอใจ แล้วก็ไม่สร้างความพอใจ เราจะอยู่ตรงท่ามกลางสายกลาง เมื่อมีผัสสะแล้ว ก็จะมีเวทนา ที่พระอาจารย์บอกเบื้องต้น เวทนาคืออะไร
ความพอใจ
เวทนา การเสวย เสวยในความสุขความทุกข์ เดี๋ยวแม่นั่งนานๆทุกข์ไหม ทุกข์ พอเปลี่ยนท่าก็สุขอีก พอนั่งอีกเปลี่ยนอีกทุกข์อีก ใช่ไหม นี่คือเวทนาที่มันปรากฏ หิวข้าวเป็นไงทุกข์ นะ กินอิ่มก็สุข เดี๋ยวหิวอีกทุกข์ไหม ทุกข์ ไม่ได้อาบน้ำเป็นไง
ถูก
ทุกข์ อาบน้ำ
ไม่ ถูก
ไม่ได้นอนเป็นยังไง
ไม่ไม่ถูก
<laughs> เห็นไหม มันทำงานอยู่ เนี่ย แม้กระทั่งที่เราพบเจอกับมันเนี่ย ไอ้เป็นของอาการของความสุข คือเรากำลังเสวยเวทนา และเดี๋ยวมันก็ดับ มันเกิดมันก็ดับอยู่ เดี๋ยวก็ไปทุกข์อีก อ่า พอทุกข์เดี๋ยวก็สุขอีก นี่คือเวทนา เพราะตรงนี้แหละ เมื่อมีผัสสะย่อมมีเวทนา เมื่อมีเวทนา ย่อมมีอะไร เมื่อมีอาการสุข มีความทุกข์แล้ว จิตเขาก็จะมีความเกาะ มีความยึด เรียกว่าอุปทาน อ่า เข้าไปเกาะ ว่าสุขนี้เป็นฉัน ทุกข์นี้เป็นฉัน ความสบายใจนี้เป็นฉัน ความไม่สบายนี้เป็นฉัน เห็นไหม เกลียดนี่เป็นฉัน รักนี่เป็นฉัน มันเป็นฉันหมดเลย เป็นเราหมด เนี่ยคือมีอุปทาน คำว่าอุปทานคือเข้าไปยึดในอาการที่เกิดขึ้น เห็นไหมตอนนี้พอเกิดขึ้นอุปทานแล้ว ย่อมมีความเกิด มีภพ ภพเนี่ยพุทธเจ้าบอกไว้มีสามสิบเอ็ดภพภูมินะแม่ นะ อบายภูมิสี่ มนุษย์ หนึ่งสุคติหก แล้วก็อรูปภพยี่สิบ นิพพานหนึ่ง แต่นิพพานนี่ไม่มีภพนิพพานคือความแตกดับ ไม่ไม่มีขันธ์สร้างนะไม่คือไม่มีไม่มีจิตไปเกิดในเมืองนิพพานไม่มี แต่คือการแตกทำลาย ไม่มีเชื้อแล้ว แต่ว่าในภพเนี่ยหนึ่งเปรตภูมิก็คือเปรตตายไปเพราะความโลภ ตายเพราะความอยากตายเพราะความยึดมั่น เดรัจฉานตายไปเพราะความหลง เนี่ยถ้าเราไม่ใช้ชีวิตเราไม่ปฏิบัติเราหลงไปวันเวลาไปเนี่ยเห็นไหมก็ไปเป็นเดรัจฉาน